สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเรียนในธรรมบทภาคที่ 8 กันต่อ เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคที่ 12 ขอให้นักศึกษาทั้งหลายเปิดหนังสือธรรมบทไปที่หน้า 48 เรื่องปญฺจภิกฺขุ เริ่มตั้งแต่สัทธาเอกังภิกขุงปิอโนสาเทตวา เป็นต้นไป สัทธาอันว่าพระศาสดา ภิกขุงปิ แม้ทรงยังภิกษุเอกังรูปหนึ่ง อโนสาเทตวา ไม่ให้ยินดีลงแล้ว วัตวาตรัสแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทวารานิขึ้นมานะครับ อันว่าทวารทั้งหลาย เอตานิเหล่านั้น สัพพานิปิแม้ทั้งปวง ตัดบทเป็นสัพพานิปิบวกกับเอตานินะครับ ทุรักขานิเอวะ เป็นทวารอันบุคคลรักษาได้โดยยากนั่นเทียว โหนติย่อมเป็น อปิจะโข อีกอย่างหนึ่งแล ตุมเหอันว่าเธอทั้งหลาย อสังวุตา เป็นผู้ไม่สำรวมแล้ว ทวาเรสุในทวารทั้งหลาย ปัญจสุห้า อัฏฐะย่อมเป็น ขึ้นมาเป็นกริยาภาคของตุมเหนะครับ อิธานิเอวะในการนี้นั่นเทียว นะหามิได้ ตุมเหอันว่าเธอทั้งหลาย อสังวุตา เป็นผู้ไม่สำรวมแล้ว อัฏฐะย่อมเป็น ปุเพปิแม้ในการก่อน จะอหนึ่ง ตุมเหอันว่าเธอทั้งหลาย อวัตติตวา ไม่ประพฤติแล้ว โอวาเท ในโอวาท บัณฑิตานัง ของบัณฑิตทั้งหลาย ปาปุนิฏฐะถึงแล้ว ชีวิตักขยัง ซึ่งความสิ้นไปแห่งชีวิต อสังวุตตตาเอวะ เพราะความที่แห่งเธอทั้งหลายเป็นผู้ไม่สำรวมแล้วนั่นเทียว อิติดังนี้ เตหิภิกขุหิยาจิโต ผู้อันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ทูลวิงวอนแล้ว อิติว่า พันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ไม่ยังอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายขึ้นมานะครับ อสังวุตาเป็นผู้ไม่สำรวมแล้ว ทวาเรสุในทวารทั้งหลาย ปัญจสุห้า อวัตติตวาไม่ปฏิบัติแล้ว โอวาเท ในโอวาท บัณฑิตานังของบัณฑิตทั้งหลาย ปาปุนิมหาถึงแล้วนะครับ เปลี่ยนบุรุษนะครับ ชีวิตขยัง ซึ่งความสิ้นไปแห่งชีวิต กะทาในการไร อิติดังนี้ วัตถุงทรงยังเรื่องตักกะศิละชาตกัสสะ แห่งตักกะศิละชาดก วิถาเรตวาให้พิสดารแล้ว ทัสเสตวา ทรงแสดงแล้วอิมังคาถังซึ่งพระคาถานี้อิติว่ามะยังอันว่าเราทั้งหลาย อะคะมิมหะเส ไม่มาแล้วสิ วะสังสู่อำนาจตัดบทเป็นวะสังบวกอะคะมิมหะแล้วก็บวกเสเสตัวนี้แปลว่าสินะครับรักขะสีนาง เอานะตัวนี้มาเข้ากับอะคะมิมหะตัวนี้นะครับแห่งนางผีเสื้อทั้งหลายอวัตถิตตาเพราะความที่ แห่งเราทั้งหลายเป็นผู้ตั้งลงแล้วกุสลูปเทเส ในอุบายอันเป็นเครื่องเข้าไปแสดงอ้าง ปุคคลัสสะของบุคคล ทิติยาผู้ฉลาด หัลหายจะด้วยความเพียรอันมั่นด้วยพยะพีรุตายะจะ เพราะความที่แห่งเราทั้งหลายเป็นผู้กลัวแต่ภัยด้วยโสทิภาโว อ่านว่าความเป็นแห่งความสวัสดีพเยนะจากภัยมหาตาอันใหญ่โสนั้นสะตรงนี้คือโสนะครับ อโหสิขึ้นมาได้มีแล้วเมแก่เราอิติดังนี้ มหาสัตเตนะอันพระมหาสัตว์ ราชกุเล ครั้นเมื่อตระกูลแห่งพระราชา ปัตเตถึงแล้วชีวิตขยัง ซึ่งความสิ้นไปแห่งชีวิตวเสนะด้วยอำนาจรักขสีนางแห่งนางผีเสื้อทั้งหลายปัตตาภิเสเกนะผู้มีการอภิเษกอันถึงแล้วนิสินเนนะ ผู้ประทับนั่งแล้วราชาสเน บนอาสนะแห่งพระราชาเหถาในภายใต้เสตัชชะแห่งเสวตฉัตรตัวที่ต้องเพิ่มเข้ามาตรงนี้คือ ปัตตาภิเสเกนะมหาสัตเตนะเสตัชฉัตตสะนะครับที่ตกไปต้องเพิ่มเข้ามานะครับ โอโลเกตวาทรงตรวจดูแล้วสิริสัมปติง ซึ่งสมบัติอันเป็นสิริอัตโน ของพระองค์ วัตวาตรัสแล้วอิติว่าวิริยังนามะชื่ออันว่าความเพียรเอตังนะเอตังนั่นสัตเตหิอันสัตว์ทั้งหลายกัตตัพพังเอวะ ควรกระทำนั่นเทียวอิติดังนี้ อุทานิตังทรงเปล่งแล้วอุทานวเสนะด้วยอำนาจแห่งอุทานนี่คือแปลรวบเข้าไปนะครับ ชาตกังทรงยังชาดกอิติว่า ตถาปิแม้ในการนั้น ตุมเหอันว่าเธอทั้งหลายปัญจชนาเป็นชนห้าคนหุตวาเป็นอาวุธหัตถา ผู้มีอาวุธในมือปริวาเรตวาแวดล้อมแล้ว มหาสัตตังซึ่งพระมหาสัตว์นิคมันตัง ผู้เสด็จออกไปอยู่ ข้านัตถายะเพื่อประโยชน์แก่อันถือเอาตักกะศิละรัชชัง ซึ่งความเป็นแห่งพระราชาในเมืองตักกะศิลา คัจฉันตาไปอยู่มัคคังสู่หนทางอสังวุตาไม่สำรวมแล้วอารัมมเนสุขึ้นมานะครับในอารมณ์ทั้งหลายรูปารมนาทีสุ มีอารมณ์คือรูปเป็นต้น รักขะสีหิอ อุปนีเตสุ อันนางผีเสื้อทั้งหลายนำเข้าไปแล้ว จากขุทวาราทิวเสนะ ด้วยสามารถแห่งทวารมีจักษุทวารเป็นต้นอันตรามเคในระหว่างแห่งหนทางอาวติตวาไม่ประพฤติแล้วโอวาทีในโอวาทบัณฑิตสะของบัณฑิตโอโลกยันตาแลดูอยู่ รักขะสีหิขาทิตา ผู้อันนางผีเสื้อทั้งหลายเคี้ยวกินแล้วปาปุนิธะถึงแล้วชีวิตขยังซึ่งความสิ้นไปแห่งชีวิตปณะส่วนว่าราชาอันว่าพระราชาสังวุโตผู้สำรวมแล้วอารามเนสุในอารมณ์ทั้งหลายเตสุเหล่านั้นอนาทยิตวาอันนี้รวบนะครับ ผู้ไม่ทรง เอื้อเฟื้อแล้ว ยักขินิงซึ่งนางยักษินีเทววันนัง ผู้มีเพศเพียงดังเพศแห่งเทพ อนุพันธันตังปิแม้ผู้ติดตามไปอยู่ปิติโตปิติโตข้างหลังข้างหลัง คันตวาเสด็จไปแล้วตักกะศิลังสู่เมืองตักกะศิลาโสทินาโดยความสวัสดี ปัตโต ทรงถึงแล้วรัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชา อนาทิตวาที่แปลว่าผู้ตัวนี้ออกมาจากปัตโตนะครับแต่ต้องแปลรวบหาข้างบนก่อนนะครับจึงต้องกลับมาแปลข้างล่าง ตถาในการนั้นอหังเอวะเป็นเรานั่นเทียวนี่คือพระราชาที่ขึ้นมาตอนแรกนะครับ แปลปณะเสร็จแล้วมาแปลราชาตัวนี้นะครับอโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิในการนี้อิติดังนี้ สโมทาเนตวา ให้ตั้งลงพร้อมแล้ว วัตวาตรัสแล้วอิติว่า ทวารานิอันว่าทวารทั้งหลายสัพพานิปิแม้ทั้งปวงภิกขุนานามะชื่ออันภิกษุสังวริตพานิพึงสำรวมหิด้วยว่า ภิกขุอันว่าภิกษุ ปามุจติย่อมหลุดพ้น สัพพะทุกขาจากทุกทั้งปวงหิด้วยว่าภิกขุอันว่าภิกษุสังวริตวา เอตานิทวารานิเอวะสำรวมแล้วซึ่งทวารทั้งหลายเหล่านั้นนั่นเทียวปมุจติ ย่อมหลุดพ้นสัพพะทุกขาจากความทุกข์ทั้งปวงอิติดังนี้ ธัมมังเทเสนโตเมื่อทรงแสดงซึ่งธรรม อภาสิได้ตรัสแล้วคาถาซึ่งพระคาถาทั้งหลายอิมาเหล่านี้อิติว่า สังวโรอันว่าความสำรวมจักขุนาโดยจักษุสาธุเป็นความดีโหติย่อมเป็นสังวโรอันว่าความสำรวมโสเตนะด้วยโสตะสาธุเป็นความดีโหติย่อมเป็น สังวโรอันว่าความสำรวมคาเนนะโดยคานะสาธุเป็นความดีโหติย่อมเป็นสังวโรอันว่าความสำรวมชิวหายะ ด้วยชิวหาโดยชิวหาสาธุเป็นความดีโหติย่อมเป็นสังวโรอ่านว่าความสำรวมกายเยนะโดยกายสาธุเป็นความดีโหติย่อมเป็นสังวโรว่าความสำรวมวาจายะโดยวาจาสาธุเป็นความดีโหติย่อมเป็น สังวโรอ่านว่าความสำรวมมานสาโดยใจสาธุเป็นความดีโหติย่อมเป็นสังวโรอ่านว่าความสำรวมทวาเรสุในทวารทั้งหลายสัพพทะทั้งปวงสาธุเป็นความดีโหติย่อมเป็นภิกขุอ่านว่าภิกษุสังวุโตผู้สำรวมแล้วทวาเรสุในทวารทั้งหลายสัพพทะทั้งปวงปมุจติย่อมหลุดพ้นสัพพทุกขาจากทุกทั้งปวงอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอัตว่าหิก็ รูปารมณังอันว่าอารมณ์คือรูป อาคจติย่อมมาอาปาถัง สู่คลอง จักขุทวาเร ในจักษุทวารยะทาในการใดภิกขุโนเมื่อภิกษุอรัชชันตัสสะไม่กำหนัดอยู่อิทธารมเน ในเพราะอิทธารม อทุตสันตัสสะ ไม่ขัดเคืองอยู่อนิถารมเน ในเพราะอนิถารม โมหังอนุปาเทนตัสสะไม่ยังโมหะให้เกิดขึ้นอยู่อสมะเปกขเน ในเพราะอันเพ่งเล็งไม่สม่ำเสมอตถาในการนั้นสังวโรอ่านว่าความสำรวมสังวโรคือว่าทะกนัง อ่านว่าความกั้นทะกนังคือว่าปิทหานัง อ่านว่าความปิดปิทหานังคือว่าคุติ อันว่าความคุ้มครอง ตัดสมิงทวาเรในทวารนั้นกตานามะ ชื่อว่าเป็นกิริยาอันภิกษุกระทำแล้วโหติย่อมเป็น สังวโร อันว่าความสำรวมจักขุนาโดยจักษุ เอวะรูโป มีอย่างนี้เป็นรูป โสนั้นตัสสะภิกขุสะแห่งภิกษุนั้นสาธุเป็นความดีโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ตัทธะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะแห่งบทว่าจักขุนาอิติดังนี้เป็นต้นอมความไว้นะครับอิติตรงนี้อาทยัตถะ นะโยอันว่าในทวาเรสุในทวารทั้งหลายโสตทวาราทีสุปิ แม้มีโสตทวารเป็นต้นเอโส เอวะนี้นั่นเทียว เป็นอย่างเดียวกันนะครับปณะก็สังวโรวาอันว่าความสำรวมหรืออสังวโรวาหรือว่าอันว่าความไม่สำรวม นะอุปัชติตัดบทเป็นนะบวกกับอุปัชตินะครับ ย่อมไม่เกิดขึ้นทวาเรสุในทวารทั้งหลายจักขุทวาราทีสุเอวะมีจักษุทวารเป็นต้นนั่นเทียว ปานะแต่ว่าสังวโรวาอันว่าความสำรวมหรืออสังวโรวาหรือว่าอันว่าความไม่สำรวม เอสะนั่นเอสะคือเอโสนะครับ บัณฑิเตนะอันบัณฑิตลัพพติย่อมได้กรรมวาจกนะครับ ชวนะวีทิยังในวิถีแห่งชวนะจิตปุระโตข้างหน้า หิจริงอยู่อสังวโรอันว่าความไม่สำรวม อุปัชชันโต อันเกิดขึ้นอยู่ตถาในการนั้น ปัญจวิโท เป็นสภาพมีอย่างห้าอะอย่างนี้อิติคืออัสสัทธา อันว่าความไม่เชื่อ อักขันติอันว่าความไม่อดทนโกสัจชัง อันว่าความเป็นแห่งบุคคลผู้จมโดยอาการอันบัณฑิตเกลียดแล้ว มุทธสัจจังอันว่าความเป็นแห่งบุคคลผู้มีสติอันหลงแล้วอัญญาณังอันว่าความไม่รู้ หุตวาเป็น บัณฑิเตนะอันบัณฑิตลัพพติย่อมได้ อกุศลวีถิยัง ในวิถีแห่งอกุศล สังวโรอันว่าความสำรวมอุปัชชันโตอันเกิดขึ้นอยู่ ปัญจวิโทเป็นสภาพมีอย่างห้า อาอย่างนี้ อิติคือนะครับหลังปัญจวิโทสองตัวนี่ขึ้นหุตวาเข้ามานะครับ ศรัทธาอันว่าความเชื่อขันติอันว่าความอดทนวิริยังอันว่าความเพียรสติอันว่าความระลึกได้ ญาณังอันว่าความรู้หุตวาเป็นบัณฑิเตนะอันบัณฑิตลัปปติย่อมได้กุศลวีถิยัง ในวิถีแห่งกุศล ครับนี่ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจอีกประโยคหนึ่งในธรรมบทภาคที่8นะครับก็ขอให้นักศึกษาทุกท่าน ที่ได้เรียนไปในวันนี้แล้วก็กลับไปทบทวนเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้น ขอให้นักศึกษาทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขและความเจริญ ในการเรียนภาษาบาลีทุกท่านเทอญ